ค่ะ
ในการกินปลาสลิดชิ้นเป็นชิ้นเลยอะปลาสลิดอะ
เติมพลังกันก่อนนะฮะ
ชิ้น
เป็นชิ้นเลยเลิศอะ
มีคนบอกว่าซื้อแล้วนะคะลิลลี่น่ารักมา
อู้ ใช่
ขอบคุณค่
ก
อร่อยจริงๆค่ะ
ะทุกคนคะ
ทุกคนช่วยกด
อร่อย
ดูสิเนื้อปลาเบลอ
ซื้อก่อนนะครับ
เนื้อปลาเป็นชิ้นเลยนะคะกรอบอร่อยแล้วก็แบบ
เบลาเลย ไม่ต้องพูดมากคำโตๆหม่ำปั๊บ
คำโตๆไปเลยเป็นยังไง
อู้ตายละอู้ท่าทานก็เซ็กซี่ดูริ้นริ้นก็ออกมา
โอ๊ยโอ้
มันจะโดนแบรนด์แม่ริ้นเนี่ยหรือ
เออกินยังสวยเลยคนอะไร
เอาแตงกวาไหมฉันป้อนแตงกวา
อ่ะแตงกวา
มือล้างแล้วนะ มือล้างแล้ว
อร่อย
อือหือ
กดตะกร้าเลยนะคะ
กดตะกร้าเลยนะคะ
กด
น้ำพริก
2 กระปุก 325 บาทนับ
ตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะ
ถูกต้อง
พร้อมกันดีกว่า
นับพร้อมกันให้ดูอีกทีนึงสิ
5 4 3 2 1กด
สี่
กด
ค่ะ
กดตะกร้าเลยครับทุกคนมาเร็ว
ได้กี่ชุดได้กี่ชุด
ดูซิว่าดูสิคะดูจากลิ้นคุณลิลลี่จะได้กี่คะแนน
ดูจากลิ้นเหรอพี่บี
ดูจากลิ้น
ดูจากลิ้น
เท่าไหร่เท่าไหร่
มองไม่เห็น
15
15เขายังไม่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวก็มากดรัว
15 เออ
คือตาคือหนูต้องบอ
รัว
ทำยังไงถึงไลฟ์เปลี่ยน
กว่าปลาสลิดอ่ะ
เป็นไงคะ
มุมกล้องได้ครับ
กินสวยๆไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยต้องกินมุมมามกินเอาเอามันต้องใช้
มมาม
ใช้มือเนี่ย
มือหยิบแล้วก็แบบอร่อยจริงๆนะคะถ้าไม่กดไม่จ่ายตังค์หนูลิลลี่ไม่มีตังค์กินข้าวค่ะ
อร่อยจริงค่ะ
เย้
โอเคก็
ขอบคุณค่ะ
นี่เท่าไหร่ละเท่าไหร่โอเคมาเรื่อยๆมา
ค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่ มาเรื่อยๆนะ
มา
เรื่อย
กดตะกร้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะทั้ง
เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ๆใช่
สองช่องทางเลยนะ
อร่อยจริงๆค่ะน้ำพริกนางงามนะคะรสปลาสลิดที่เรากินนะคะแล้วก็มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยไก่กรอบแล้วก็ต้มยำ
เผ็ดน้อยอันนี้รสเผ็ดน้อย ใช่
ค่ะ
รสจริง
ดูสิดูเสียงเขา
กรอบ
ต้มยำไก่
กรอบ
กรุบ
กรอบ
มาก
กรุบ
กรุบกรอบมาก
กรอบจริงๆ
สดใหม่นะคะ
ใช่
สดใหม่สดใหม่กดตะกร้าเลย
ลี่ เราจะคุยเรื่องอะไรกันก่อนวันนี้เริ่มต้น
วันนี้เขาเป็นมินิคอนเสิร์ตของดารา
อ๋อไม่คุย
อ่า
สาว
เราจะเน้น
คุย
ฉะนั้นถ้าใครอยากฟังหรือร้องเพลงจะต้องกดตะกร้าก่อน
อ่ะ กดตะกร้า
เราจะต้องมีภารกิจให้ทีละเพลงทีละเพลงไม่งั้นคุณลิลลี่จะร้องเพลงไม่ออก
ใช่อ่ะพี่หมีถือให้ ตายแล้ว
โอ้ลิลลี่จะบอ
อุ้ย
ตายแล้ว
แอบบอกเมื่อกี้ตอนซ้อมคือเสียงดีมาก
กว่า
เสียงดีมาก
จริงเหรอตอนซ้อมเหรอ
ใช่ขนาดเสียงแหบซ้อมแล้วค่ะซ้อมแล้ว
ใช่
นี่ขนาดนอนน้อยนะเนี่ย
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงขั้นให้วิตามินเลยนะวันนี้
นี่จะบอกว่าจริงๆอ่ะลี่เป็นคนเสียงดีแต่เสียงดีอ่ะมันซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อ มันไม่ออกมาสักที
มันอยู่ข้างหลังมันออก
มันไม่ออกมาสักที
มันน่าจะออกมานิดนึง
มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวด้วย
อันนี้รถเข็น
มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมันจะออกมานิดนึงเดี๋ยวแต่ว่าจะเอาไอ้ที่มันออกมานิดนึงอ่ะร้องให้ ฟัง
อ๋อเอาแบบนิดนึงก่อนแล้ว เรียนร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ก็ไม่เคยเรียนเป็น
จริงจังใช่ไหม
จริงจังแต่ว่า ตอนเด็กๆหนูก็ชอบร้องชอบหอนอยู่ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าห้องน้ำก็ชอบ
อ๋อหอนอยู่ในห้องน้ำ
ออแอออแออะไรประมาณนี้
จริงๆวันนี้ไปต้องไปเรียนร้องเพลงแต่ยกเลิกมานี่เลยใช่ไหมมาหาบอส
ใช่ใช่ใช่ต้องมาหาบอสเลย
ใช่
เอ๊
จริง ที่รักกดตะกร้าให้ลิลลี่หน่อยนะค
กดตะกร้าด้วยนะคะ
วัน
ะ
น้ำพริกนะ
นี้จะลิลลี่จะเอา1 ล้าน
ใช่
ถ้าลี่เป็นคนที่มีบุญจริงๆนะก็ขอให้ลี่ได้1
ใช่
ล้านเถอะค่ะขอบคุณค่ะ
สา
ได้ค่ะต้องได้
ต้องได้แน่ๆ
ต้องได้วัน
ต้องได้
กดเลย
นี้ต้องมา
ค่ะ
ค่ะกดให้น้องลิลลี่นะ
แน่
ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีความหวัง
คะ ใช่บอสสอนเมื่อวานบอสสอน
เราต้องมีความหวัง ไว้ก่อนเมื่อวานบอสสอนไปแล้ว
ใช่
ๆใช่
ใช่
ถ้าเรากล้าที่จะหวังมันก็ได้แต่ถ้ามันไม่หวังวันนี้หนูก็คงไม่ยืนอยู่ตรงนี้
นี่ และวันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้วค่ะ ได้หนังแล้วค่ะต่อไปก็จะมีละครซีรีส์ลิลลี่ก็แบบลิลลี่
โอ้แม่อย่าไปพูดอะไรแบบนั้นอ่ะมันไม่จริงมันไม่จริง
ขอลายเซ็นหน่อยได้มา
เออ
ขอลายเซ็นฉันกลัวเธอลืมฉัน
บ้าบอ
บ้าบอ
เอาปากกาปากกาลายเซ็น
คือแบบว่ารีแบบอารมณ์ดีแล้วกดตะกร้าให้รีหน่อยเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
อ่ะขอนับอีกรอบหนึ่งได้ไหมให้กับลิลลี่ทุกคน
เรานับพร้อมกันให้ลิลลี่พูดแล้วกัน
มา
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 ขอนับให้รีหน่อยนะ
โอเคเรานับแล้วลิลลี่ทำ acting ท่าแล้วกันเดี๋ยวลิลลี่จะได้ save เสียง1 2 3 5 4 3 2 1
5 4 3 2 1กดตะกร้า
กดตะกร้าให้หน่อยนะคะกดตะกร้าให้รีหน่อยนะคะ
เร็ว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 ทุกคนเร็ว
นะ
เย้ตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้วเก่งมากๆเลยค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจกดตะกร้าให้รีหน่อยนะคะรัวๆนะค้ะ
เย้ เย รัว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 เลยนะคะ
เก่งม
มา
เก่งม
าก
กำลังเริ่มแล้วทุกคนกำลังเริ่มจะให้โอกาส
าก กำลังเริ่มมาแล้วเริ่มแล้ว
ค่ะ
เริ่มจะให้โอกาส
ใช่ เริ่มจากน้ำพริกนั่นแหละเริ่มจากน้ำพริกนางงาม
ถูกต้อง
ใช
2 กระปุก325
่
25
บาทกดเลยนะคะกดแล้วช่วยไปจ่ายตังค์ด้วย
ถูกต้องอย่าลืมออกไปชำระเงินนะคะ
ใช่ ชำระเงินนิดนึงนะคะเดี๋ยวยอดไม่ขึ้น
ถูกต้องเดี๋ยวยอดไม่ขึ้นนะ
กดตะกร้าให้กำลังใจลินลี่ด้วยนะ
โอเค
วันนี้ลิลลี่สวยมากและจัด
คะทุกคนสนับสนุน
เขาสวยจริงๆเขาสวยทุกวัน
เต็มมาก สวยทุกวันใช่ไหมพี่หมีอ๋อ
นางสวยทุกวันแต่มันซ่อนอยู่ที่หลัง
มันซ่อนข้างหลัง
มันซ่อนอยู่
เสียงพี่ต้นอยู่ข้างหลัง
หนู
มัน
เราเหรอ
ซ่อนเอาไว้ข้างหลัง
ซ่อนอยู่ข้างหลัง แต่วันนี้ ตั้งแต่เป็นเจ้าหนี้ที่ไปแถลงข่าวมันได้ถูกประกายออกมาแล้ว
เออ
และเธอก็ต้องพูดจาดีๆต่อไปอ่ะเดี๋ยวเธอจะ
เปลี่ยน
ใช่ต่อไป
โดนเขาแค่ตักเตือนเธอตักแจ้งความตักเตือนเธอวันนี้
ไม่ อันนี้คือลี่ต้องขอโทษทุกคนนะคะลี่ต้องขอโทษทุกๆคนพี่น้องชาวไทยมากๆแต่ว่าลี่ก็จะไม่ขอโทษแบบอะไรแบบนั้นตรงฝั่งนู้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ อะไรแบบนั้นเราจะต้องพูดระวัง
ตรงฝั่งนู้น ก็ ต่อไปนี้จะระมัดระวังคำพูดนะคะ
แต่ด่าเหมือนเดิม
ก็
ด่าพูดความจริงเหมือนเดิม
จะแบบว่า แต่จะด่าพูดความจริงเอาความจริงมาเล่นเพราะว่า
และเราจะมาอีกเยอะๆ ความจริงมาเล่น
ลี่แบบ ลี่เป็นรจนาแบบเธอนะ
ลี่
เธอจะต้องอะไรอย่างนั้นฉันจะต้องอะไรอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไงประเทศ
ใช่ ลี่และตอนนี้ ของเรามันไม่ได้หยุดแค่นี้นะเราจะไปต่อค่ะ
ต่อค่ะเราต้องต่อ
ใช่เพราะว่าเขาไม่พูดความจริงเราต้องไปต่อค่ะ
ไปต่อรับรองรีบอกเลยรับรองปังสนั่นแน่ๆทุกคน
แต่เราพูด
กดตะกร้าให้หนูลิลลี่ด้วยนะคะกดตะกร้าให้หนูลิลลี่ด้วยนะคะ
กดตะกร้ายังคะฉันดูเหมือนดารา พี่ปู พี่ลูกหมีไม่เหมือนตอนอยู่กับบอสเลย บอสอยู่นั่งเกรง
วันนี้พี่ลูกหมีเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
Energy มาแล้ว
Energy ตัวแม่มา
Energy สุด
เมื่อวานมันเป็นการไลฟ์
แล้ว
TikTok ครั้งแรกไงมันก็เลยง
อ่า อ่า
งๆและอยู่กับบอสอีกก็เลยนั่งเกรง
มีแต่คนถาม
แต่วันนี้ วันนี้
มันมาวัน
มาเต็ม
สดใสมาเต็ม
นี้มาเต็มสดใส
ทุกคนคะ
มา
ในไหนพี่ลูกหมีมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
และพี่ลูกหมีอ่ะเปิดโมเดลลิ่งและพี่ลูกหมีสอนเดินแบบ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวจะให้ลิลลี่เดินแบบกับพี่ลูกหมี
อ่า
ได้แต่ชุดพี่ไม่พร้อมนะพี่แค่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สอนเฉยๆได้ไหม
ได้สอน
ได้
อ่ะพี่สอนแล้วให้ลิลลี่โพส
เฉยๆได้ทุกคน เดี๋ยวลิลลี่จะให้กดตะกร้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรียนเดินแบบกัน
ไม่ ไม่ ไม่ไม่เอาลิลลี่วันนี้เอา
เดินแบบกัน
ไม่ไม่เอาลิลลี่วันนี้เอา
เรียนเดินแบบกัน
ไม่ไม่เอาลิลลี่วันนี้เอาให้ กดตะกร้าให้หน่อยค่ะน้ำพริกนางงามนะคะ วันนี้
2 กระปุก325 บาท
ค่ะกดตะกร้าแล้วก็อย่าลืมไปจ่ายตังค์ด้วยนะคะที่รักค่ะ
คือจริงๆน้ำพริกนางงามอร่อยมากๆ2กระปุก325กดให้แม่บ้างนะคะขอแม่ขอ
จ้ะ แม่ขอ
ไม่หรอก
แม่ขอนะลูก
ไม่หรอกเราอยากได้เงินกลับบ้านเพราะเราไม่มีเงินกินข้าวเพราะว่าเงินโดนโกงหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ เรารักบอสเรารักมิสแกรนด์แล้วก็รักทุกคนด้วยกดให้แม่บ้างนะคะเพราะแม่
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการไลฟ์สด
เป็นตัวแทน หรอจริงเหรอ
ใช่
ไม่รู้เขาทำกันไงเนี่ย
เก่งมาก
หรอ
ทุก
เก่ง
คือแม่
คนค่
มาก
จะบอกว่าแม่
ะ
เก่งมาก
ออกมาต่อสู้เพื่อน้ำพริกนางงาม
ไม่วันนี้
อร่อยจริงอะอร่อยจริงอร่อย
ไม่วันนี้หนูไปฝึกมาแล้วนะ
โอเค
เป็นไงคะ
ฝึกอะไร
ฝึกของการขายของ
โอ้เลิศไหนลองสิ มันต้องทำยังไง
อ่ะหนูอยู่กลาง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กล้องนี้กล้องนี้ด้วย
เดี๋ยวกล้องหลังกล้องหลังนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อน
พ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้ฝึกไปคิดมา
มา
นางไม่นอนตีสี่นะ
ทำการบ้านใช่ไหม
นางคิดนางว่าจะโอเคหนึ่งสองเดินออกมาสิเดินออกมาต้องเดินออกมาจากตรงนี้
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอยากได้ให้กดก่อนตะกร้าหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูกดตะกร้าก่อนค่ะ
อ่ะ
กดตะกร้าแล้ว
กดตะกร้าก่อนค่ะกดตะกร้าก่อนนะคะกดตะกร้าให้ลิลลี่หน่อยนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ลิลลี่จะโชว์ศักยภาพในการรีบไปเรียนมาทั้งวันทั้งคืนนะจะบอกให้
ได้ก่อน
ไป
เพื่อสิ่งนี้
คิด
เขาซีเรียสนะเธอ
แต่งหน้ามาด้วยกี่พัน
จริง โอ้ 4,500
4,500ทุกวัน
15ทุกวัน
หน้าเนี่ย 4,500 ทุกวันเลยนะ
บอสจ่าย 100,000ก็ลบไป 4,500 อ๋อไม่ใช่โอ้ยัง
ยังกินได้หลายเดือน
แต่ใกล้และใกล้ครบ 670,000แล้วเพราะโดนโกง
กินได้หลายเดือน
670,000ก็ใกล้ครบแล้ว
ใกล้ครบแล้วอีกนิดเดียว
วันนี้วันที่
ใกล้ละ
นะ
2 แล้ว
ใกล้ละ
ถ้าไม่ใช่บอสณวัฒน์ก็คงไม่มีความหวังกับ670,000นะ เอาทุกคนกดตะกร้าให้ลี่หรือยังคะ
กดตะกร้าทีนะคะ นับให้น้องลี่กับน้องแบบแม่ลูกหมีดีกว่า
มา ขอนับอีกรอบนึงนะ
เพราะว่าเราเสียใจกำลังใจเราต้องการกำลังใจจริงๆนะคะเพราะเราโดนมันนานแล้วค่ะหนึ่ง
มากดตะกร้าให้ลี่หน่อยนะคะรอบนี้99กระปุกกดตะกร้าให้ลี่หน่อยนะคะ
กดมาค่ะ 5
5 4 3
4 3
3 2 1
2 1กดตะกร้าให้หน่อยค่ะ
กดตะกร้า เราทุกคนกดตะกร้าครับกดตะกร้าเร็ว
อ๋อ
มากดพร้อมกันโอ้โห
พร้อมยัง
ขึ้นฮอตไหมขึ้นฮอตไหม
ฮอตไหมคะกดตะกร้าให้ลี่หน่อยนะคะ
ขึ้นไหมคะ
คือโอ้ยว่างเปล่าไม่เป็นไรทุกคนกำลัง
อุ้ยนู่นไงนี่ไง
มีฮอตอยู่มีฮอตอยู่
ทุกคนกำลังรวมพลังในการกดตะกร้าให้ลี่นะคะ
อันนี้ไม่ได้ปักตะกร้า
เพราะฉะนั้นลิลลี่เข้าใจนะคะ ทุกคนใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนะคะ
เอ้ย
เย้
สีเหลืองอยู่สีเหลืองขึ้นมา
ก็ยัง
สีเหลืองขึ้นแล้ว
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ว่านี่เป็นของ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกๆคน
โอเค
พี่นวัด
เฮ้ยขอหายใจแป๊บนึงแล้วขอจิบน้ำ
อ๋อ
เนาะ
ยังมันต้อง
สวยๆหน่อยโอ้
จะได้
แอปพู
โหก่อน
สวยๆนะ
ก่อน
เราเดี๋ยวไม่สวยนะ
ใช่
ใช่จะไม่สวยต้องจิบ
คะ
ไม่ทันค่ะ
นะแบบ นางงามให้สมมง
อย่าลืมนะกดตะกร้าแล้วก็ถ้าใครกดแล้วต้องไปจ่าย
ไม่ทันค่ะไม่
ใช่ใช่ไป confirm order ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ชำระเงินนิดนึงนะคะ confirm order ด้วยตอนนี้ยอดเป็นไงบ้างอยากดูยอด
ยอดเป็นไงบ้าง
ยอดเป็นไงบ้าง
ชำระเงิน
คะตอนนี้
คะ
ค่ะยอดชำระเงิน
ถึง 10,000 บาทหรือยังคะ
อ่ะดูก่อน
ตื่นเต้นไปหมดตื่นเต้นไปหมดตอนนี้
ถ้าไม่ถึงแสนเราจะยังไม่พูด
โอ๊ย ตายแล้วชำระเงินก่อนค่ะดิฉันล่วงเลยนะคะ
เอาทุกคนที่ถึงแสนก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะได้มาเริ่ม่มินิคอนเสิร์ตกัน
ตายแล้ว ใช นี่ นี่20 นาทีแล้วยังไม่ถึงแสนเลย
เออทำไมวันนี้
มันไม่ได้นะ
เกิดอะไร
จะได้เริ่มมินิ
มันไม่
ขึ้นวันนี้
คอนเสิร์ตกี่โมง
ได้นะวันนี้วันอะไรไม่ได้ต้อง
คุณแม่
จ้ะ
คุณแม่การขายของอย่าไปบังคับเขาเราต้องมอบความสุขให้เขาเขาถึงจะจ่ายตังค์ให้เราเพราะฉะนั้นกดตะกร้าให้หนูลิลลี่หน่อยนะคะ
อ่า โอเค
กดตะกร้าให้หนูลิลลี่หน่อยนะคะ
โอ้ยเอ็นดูจริงๆน่าเอ็นดูจริง
ดีค่ะ
กดตะกร้าให้หนูลิลลี่หน่อยนะคะ
อ่ะ
ทุกคนกดตะกร้าแล้วอย่าลืมไป
น้ำพริกนางงาม2 กระปุกนะคะ2 กระปุก
จ่ายตังค์ให้หนูลิลลี่ด้วยนะคะ
325 บาทนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคนที่กดตะกร้า สนับสนุนน้ำพริก นางงามนะคะ แต่ใดๆลี่งามกว่า
ๆอันนี้ก็ไม่ขาดอันนี้ก็ไม่เถียง
ใช่ อันนี้ไม่ขัด
อันนี้ไม่ขัดเลย
ไม่ ลี่จะบอกนะเคล็ดลับของความสวยนะ
พร้อมฮะ
ถ้าเราคนไหนก็ตามถ้าคนใดก็ตามที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองสวยหรืออ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่
มาเรียนบุคลิกภาพกับพี่ลูกหมี
ใช่หนึ่งอย่างมาเรียนบุคลิกภาพกับลูกหมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณต้องตื่นขึ้นมาต่อให้ไม่สวยลี่จะบอกว่าลี่สวยทุกวัน
VR Model เห็นไหม
จริงสวยทุกวัน
พอลลี่มาร์คนะ จะรู้ฉันยืมขอน้ำพริกกระปุกนี้แป๊บนึงเธอเปลี่ยนกระปุกค่ะ
ทุกคนลี่ขออีกรอบหนึ่งนะคะ
เธอเปลี่ยนกระปุก
กดให้ลี่หน่อย 99 กระปุกนะคะทะลุให้ลี่หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
5 4 3 2 1 กดเลยค่ะ
4 3 2 1 กดค่ะ
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยครับเร
ก็ดเลยแล้วค่ะกดแล้วค่ะกดเลยค่
ว
แล้วก็มันมีของหนังไก่ด้วยนะครับ
ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
ใช่หนังไก่อ่ะ
ในหนังไก่
เอาหนังไก่มั้ง
ไม่จริงๆมันอร่อยมันอร่อยทุก
อันนี้หนังไก่เหรอ
หนังไก่สีเหลือง
รสชาตินะแต่ลี่ชอบรสเผ็ดแต่มันอร่อยทุกรสชาติเพราะว่าเป็นคนจัด
หนังไก่เดี๋ยวชิมหนังไก่
อันนี้เป็นหนังไก่ด้วยเป็นรสชาติใหม่
จ้าน
โอ้
ที่ลิลลี่ยังไม่เคยชิม
โอ้หอมมากหอมมากหอมมาก
เดี๋ยวให้ดูลิลลี่กินแล้วลองแบบกัด
โอ
ให้คนฟัง้
เดี๋ยวกัดดิ
ให้คนดู เป็นยังไงบ้าง
ทุกคนดูดิ
โอ้โห
โอ้
ถ้ากินเขาเนี่ยตายแล้วจะเป็นลม
เลย
อ่ะขอกล้องโน้นบ้างครับ
ไม่
มา
ลิลลี่เขาเป็นใบนะ เขา
น่ารัก
เขาบอกเขาระวังนะผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆเขาลิลลี่จะจับ จะลูบลิลลี่จะแบบผู้หญิงก็ ให้อยู่ใกล้ลิลลี่
ทุกคน
แต่อยู่ใกล้ไม่ได้ไปยืมตังค์นะ
อย่ายืมตังค์วันนี้ต้องกดตะกร้าให้ลิลลี่
อร่อยมากเลยนะทุกคนอันนี้ลี่ไม่ได้โกหกตอแหลทุกคนนะ
ลี่เดี๋ยวโดน ห้ามตอแหลแล้วนะเขาเธอต้องพูดว่าพอแล้ว
พูดเพราะนะไม่งั้นโดนใช่ไหมคะ
ไม่อร่อยจริง ๆ อร่อย อร่อยจริง ๆ นะน้ำพริกทุกคนเราไม่ได้เสแสร้งเพื่อที่จะมาหลอกขายลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้น ลิลลี่ได้รับประทานแล้วว่ามันอร่อยจริงๆเพราะฉะนั้น
ประทาน
ก็
พี่ไปขัดลิลลี่อะพี่พูดภาษาไอ้นี่ที่ลี่เมื่อกี้พี่ไปขัดลิลลี่พูดที่บอกว่า ไปซ้อมมาที่คิด
เดี๋ยวขอ energy ก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เป็นยังไงคะ
กรอบแบบ
กรอบจริงกรอบจริงอร่อยมาก
ทุกคนกดตะกร้าให้ลี่หน่อยนะคะกดตะกร้าให้ลี่หน่อยนะคะ
ทุกคนฟังเสียงพี่ลูกหมีทานนี่กรอบไหมโอ้โห
กรอบมันทั้งกรอบและทั้งอร่อยกลมกล่อมมากรสชาติเข้มข้นมากเลยนะ
สนั่นมาก
เสียงกรอบ
ไม่ต้องใช้ไมค์ให้เสียงออกมาเลย
เสียงออกมาเลยเอากดตะกร้าก็ด้วยนะคะน้ำพริกนางงามนะคะ2กระปุกวันนี้ลดสูงสุดถึง325 บาทนะคะ
ขอบ
ลดได้เลย
นะคะสำหรับ
ชอบกินรสไหนมากที่สุดนะเมื่อกี้เผ็ดมาก
นี่ชอบกินรสเผ็ดเพราะว่าลี่ชอบรสจัด
ทุกคนมี message จากบอสมา เขาบอกว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับไลฟ์นี้ทำยอดได้มากกว่าเมื่อวาน มีเซอร์ไพรส์ให้ เมื่อวานเท่าไหร่นะครับ
500,000
500,000วันนี้ขอมากกว่า 500,000มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
501,000 501,000
ไม่ได้
ไม่เอาสิขอมันแบบมากกว่า 500,000 หรือ 600,000ก็ได้
อะไรอย่างนั้น
501,000
501,000ก็น่ารักอยู่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับช่วยกันหน่อยช่วยกัน support นะครับ